เลี้ยง เป็นไรลูก หืม งอนอะไร งอนอะไร หืมงอนอะไร หืมงอนใครงอนใครไม่เข้าบ้าน หืม ร้อนอยากเข้าบ้านเหรอลูก อยากเข้าบ้านเหรอ งอน งอนเขาไม่ให้เข้าบ้าน เอา เอาเป็นไร หืม งอนใคร อืมหลบมุมร้อนเหรอลูกโอ้ยน่าสงสาร น่าสงสารจังเลย ใครไม่เข้าบ้าน หืม หืม <laughs> ร้อนโอเลี้ยงขี้ร้อน ขอเข้าบ้านก็ไม่ได้ เฮ้ย อยากเข้าบ้านเหรอลูก หืม เข้าบ้านไหม เข้าบ้านไหมไปเข้าบ้านเข้าบ้านไปลุกลุก ดีใจจะได้เข้าบ้านดีใจ ดีใจ ไปไหน ไปเข้าบ้านเข้าบ้านปะ เข้าบ้านไหมเข้าบ้านไหมเป็นไงน้องน้องยานิน ยานิน อ่าหลอกเฉยๆไม่ให้เข้าหรอก มานี่มา อ่ะ เล่นยังไม่เล่นยังไม่เล่น เฮ้ย นั่งลงก่อนหูไปไหนหูหายอีกแล้ว หูไปไหนหูเลี้ยงไม่มี หูเลี้ยงหาย เขาไม่เข้าบ้านแค่นี้ ทำเป็นงอนทำเป็นงอนไม่เข้าบ้านทำเป็นงอน อืม ร้อนเหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเอามาเล่นอีกแล้ว ขี้ร้อนโอ้โหน่าสงสาร น่าสงสารจังเลย